สายของหวานนะบัวเกี้ย ซิ่งคึงนะครับอันนี้ร้านรักหวานนะครับ ขออนุญาตลง YouTube หน่อย ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อย ก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นนิมิตใหม่ซอย10นะครับหน้าบ้านผมเองนะครับ ก็จะมี ของหวานโอ้อร่อยอร่อยผมชิมแล้วร้านนี้อร่อย นะครับก็แจ้งพิกัดไว้นะครับ นิมิตใหม่ซอย10นะครับเปิด ที่เขาเปิดบริการตั้งแต่9 โมง 9 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ สนใจแวะเข้ามาเลย อย่ามา8 โมงนะมา8 โมงร้านยังไม่เปิดนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ร้านรักหวาน โอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe